ปุ๊บน้องเอกบอกพี่พักพี่พักเดี๋ยวไปที่ทีมไปเต็นท์ผมนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวเอาของทำด้วยจะให้คุยกูแล้ว
ฟังไอ้หนึ่งครับ
ครับผม 701
ขับโดยเอกจุกจิก
รันแรกเนี่ยวิ่งไปด้วยเวลา
12 6
12.6 ยังไม่ดีพอ
12 6 7 3
ยังไม่ดีพอ
ต้อง17เท่านั้นครับ
แหมเสียงอันนี้มันเอาครับ
6.01
คันนี้เหมือน
ทำไมเสียงมันอาจารย์เก่ง
กลางๆเนี่ยจะไม่เกินครับนี่ครับ
12 4
12.4 ครับ
เสียงมันแบบอื้ออื้ออื้อยังไงไม่รู้อ่ะ
เก่า ดีกว่าของเก่าหน่อยนะ